ในยุคปัจจุบันผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพและการควบคุมน้ำหนักมากขึ้นการนับแคลอรี่ในอาหารที่รับประทานถือเป็นปัจจัยสำคัญ แต่ยังมีข้อจำกัด เช่นต้องบันทึกข้อมูลเองในแอปพลิเคชัน ซึ่งใช้เวลามากและไม่สะดวกต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ดังนั้นจึงเกิดแนวคิด Smart Spoon-Fork ช้อนส้อมนับแคลอรี่ที่สามารถตรวจวัดแคลอรี่ในทุกคำอาหารได้อัตโนมัติ เพื่อช่วยให้ผู้บริโภคควบคุมอาหารได้ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น Smart Spoon-Fork คือช้อนส้อมอัจฉริยะที่ติดตั้งเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับปริมาณและชนิดอาหารพร้อมแสดงผลแคลอรี่แบบเรียลไทม์บนหน้าจอ LED ที่ด้ามจับ และสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อบันทึกและวิเคราะห์ข้อมูลการกินอาหารในแต่ละมื้อ ตรวจสอบแคลอรี่ในคำอาหารที่ตักได้ทันที บันทึกข้อมูลการกินอาหารในแต่ละวันอัตโนมัติ เชื่อมต่อกับแอปมือถือเพื่อวิเคราะห์โภชนาการ ช่วยผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนักกีฬาและผู้ป่วยที่ต้องคุมอาหาร ดีไซน์ทันสมัยพกพาง่ายใช้งานสะดวกเหมือนช้อนส้อมทั่วไป กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย Target Customer วัยรุ่นและวัยทำงานอายุ 18 to 40 ปี ผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก นักกีฬาและผู้ที่ออกกำลังกาย ผู้ป่วยที่ต้องควบคุมอาหารเช่นเบาหวานความดัน ผลิตภัณฑ์ Smart Spoon-Fork ช้อนส้อมนับแคลอรี่ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยแก้ปัญหาการนับแคลอรี่ที่ยุ่งยาก และทำให้การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องง่ายขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพควบคุมน้ำหนัก และผู้ที่ต้องการติดตามการกินอาหารในชีวิตประจำวัน ถือเป็นสินค้าที่มีความสร้างสรรค์และมีโอกาสเติบโตในตลาดยุคใหม่